ลดบวมส่วนล่างโดยการหายใจเข้าตอนออกแรงเขย่งตัวอย่างเช่น หายใจออกตอนลงทำไมต้องรักษาคนไข้ด้วยการหายใจเข้าหนึ่งนะครับเวลาเราหายใจเข้าเนี่ยซี่โครงจะขยาย แล้วก็จากนั้นเนี่ย movement จะดี ต่อไปนะครับแรงดันรอบปอดเนี่ยจะลดลงกระตุ้น venous return นะครับเลือดเข้าสู่หัวใจมากขึ้น แล้วก็จากนั้น pelvic floor จะมีการถูกกระตุ้นเหมือนกัน เร่งการไหลเวียนของน้ำเหลือง แล้วก็หลอดเลือดได้อีกก็หายใจเข้าเนี่ยใช้ในเคส ortho ยังไง ก็คือ หนึ่ง postural นะครับคนที่หลังค่อมไหล่งุ้มต่างๆ หรือคนที่ปวดหลังปวดคอบ่าไหล่รวมถึงคนที่บวมนะครับ แล้วก็อย่างแถมนะครับ คนที่ท้องผูกสามารถกระตุ้นโดยการหายใจเข้า เร่งการขับถ่ายได้ ตัวอย่างการกระตุ้น thoracic movement เพื่อให้อาการปวดบรรเทาเร็วขึ้นนะครับ ก็คือให้เราหายใจเข้าตอนเราแอ่นนะครับ หายใจออกแล้วก็กลับมานะครับ ลดบวมส่วนล่างการหายใจเข้าตอนออกแรงเขย่งตัวอย่างเช่น หายใจออกตอนลง เราสามารถทำ movement ของ thoracic ร่วมด้วยได้ตัวอย่างเช่น หายใจเข้า